ชีวิต คืออะไร เป็นคำถามที่คนนะฮะพยายาม ตั้งคำถามและหาคำตอบ มาเนิ่นนานแล้ว อาจจะตั้งแต่พวกเราเริ่มมีชีวิตกันเลยก็ได้
อยากสำรวจ เรื่องความแก่ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับชีวิตของตัวเองมาก น่าจะเป็นการเตรียมตัวแก่ของตัวเองให้ดี
ช่วงชีวิตของมนุษย์อ่ะมันจะอยู่กับช่วงเจ็บได้แบบนานที่สุดอะค่ะ มันอยู่กับเราทั้งชีวิตอะมันจะเจ็บตอนไหนก็ไม่รู้
ตอนเนี้ย ปามกำลังเตรียมตัวตาย นี่คือสิ่งที่ ที่ทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็ถ้ากลัวตายไม่อยากตายก็แก้ปัญหายังไง
สี่พิธีกรกับสี่ภารกิจค้นหาความหมาย พื้นที่ชีวิตชุด เกิด แก่ เจ็บ ตาย ทุกวันพุธตลอดเดือนพฤษภาคมนี้